ไม่กล้าแสดงตัวนะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครกัน แต่เสียงพวกผู้หญิงมากกว่านะ แต่คงไม่ใช่นางจันเพราะว่าเขาพูดภาษามันภาษากะเหรี่ยงมากกว่า
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปแล้วก็ เมื่อครู่ผมก็ทำสมาธิ นั่งสมาธิแป๊บเหมือนกันทุกคนนะแต่ก็ยังไม่มีวี่แววหรือว่าได้ยินเสียงใครออกมาเลย
เอ้าพี่พี่ มันใครอ่ะ ใครวะ นั่น ท่านผู้นำเปล่า
อ๋อพอดีผมได้ยินเสียงคนคุยกันเลยมาดูผมคือจะ หาที่พักกันนางจันใหม่เหรอครับ แล้ว สวัสดีครับเป็นแม่สวัสดีพี่ เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็พี่แฝด V สอง ทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่กับแฝดใหญ่ทุกคนนะ แฝดใหญ่กำลังจะพาพี่ เอฟ ซี ไปเยี่ยมหานางจันทุกคนนะ ไปเยี่ยมหาไม่ใช่ว่าจะมีความรู้สึกอะไรทั้งนั้นนะทุกคนอย่าคิดมากแล้วก็อย่าจะดราม่าแล้วกันผมมาเพราะว่าผมอยากจะดูว่านางจันเป็นไงบ้างเพราะว่า ตอนนี้ผม คิดว่าครบหน้าเกือบ เกือบหนึ่งอาทิตย์ละที่นางจันไปอยู่ที่วัดร้างแห่งนั้นที่ผม พาไปอยู่แล้วก็ให้ซ่อนตัวอยู่นั้น ก็ดีกว่าอยู่ในป่าเนาะ วัดร้างมันก็ค่อนข้างจะปลอดภัยกว่าแล้วก็ มีที่หลบแดดหลบฝนยามฝนตกเนี้ยก็สามารถหลบได้ ก็จะไปดูว่านางจัน มาทำแบบ มีอะไรแบบว่าทำให้แบบเดือดร้อนอะไรหรือเปล่านะทุกคนนะก็สร้างความเสียหายอะไรไหมก็จะไปดูกัน อย่างที่บอกครับผมเองก็ เป็นคนชอบสงสารคนนะเออ แล้วก็ทำเพราะผลประโยชน์ด้วยผมอยากให้นางจัน ช่วยผมจัดการนางดวงฤดี แล้วนี่นางจันก็คิดว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ผมคิดว่านางจันน่าช่วยผมได้ นะ นางจันอาจจะรู้จุดอ่อนนางดวงฤดี ก็เป็นได้นะ ตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่วัดร้างอยู่ เสียงอะไรวะ เสียงเป็นคนตะโกนเรียกทุกคน เฮ้ยได้ยินปะ คุณได้ยินเสียงปะ ใครเรียกผมอะ หรือว่าใครเรียกคนอื่น เดี๋ยวไปดูทุกคนไปดูกันว่าเป็นใคร ทุกคนครับเมื่อกี้มันเสียงคนตะโกนเรียกแต่ไม่ใช่เรียกผมนะเหมือนเรียกพวกกันอะ อาจเป็นชาวบ้านที่มาหาของป่าหรือเปล่า ผมกลับไปดูก็ไม่เจอทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปเรื่อยทุกคนนะ คิดว่า อีกไม่ไกลละก็ถึงวัดร้างทุกคนนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าอากาศมันเริ่มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ละ ครึ้มๆมาแล้วนะ เห็น อะไรนะ ใครนะที่อยู่วัดร้างคนหนึ่ง นางจันกับ นางจันกับเจ้าเอกเออ องครักษ์เอกหรือว่าเจ้าเอกอะผมว่าเจ้าเอกเพราะมันไม่เป็นองครักษ์อะ บอกว่าได้ยินเสียง คนมาหาของป่าแถววัดร้างอะหาเห็ดโคนพวกนี้หรือเปล่า เสียงดังดังลั่นเลยทุกคนเจ้าเอกก็ ระแวงแล้วก็ ต้องหาที่หลบกันนะทุกคนนะซึ่ง นี่คือสิ่งที่ดีอย่าไปคิดต่อสู้กับใครอีกเลยนะ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เจ้าเอกเจ้าเอกไปหลบซ่อนตัว ไม่ออกมาปรากฏตัวแล้วก็ไม่ออกมา มีปัญหาคนอื่นนะ เดี๋ยวดูกันว่าผมจะเจอ นางจันหรือว่าเจ้าเอกอยู่ที่นั่นหรือเปล่านะ เพราะบอกว่าถ้า คิดว่าปลอดภัย คิดว่า หิวก็ไปหาอะไร มาทำกินอย่างเงี้ยเออก็บอกไปทุกคนนะ ทางก็มีแต่น้ำไม่ค่อยกล้าข้ามกลัวเปียก ไป พี เอฟ ซี เดินทางต่อครับคิดว่า น่าจะอีกไม่ไกลแล้วก็จะถึงจุดหมายปลายทางก็เจอกันที่นู่นเลยดีกว่าไป
โอเคทุกคนผมก็เดินมาถึงบริเวณวัดร้างเรียบร้อยนะ ก็ตอนนี้ ทุกอย่างเงียบได้ยินแค่เสียงน้ำแล้วก็ ผมก็ยังไม่เจอใครยังไม่เจอแม้กระทั่งนางจันหรือว่า องครักษ์เอก องค์เอกนะ ผมก็เลย ลองเดินดูหาแบบพวกเห็ดโคนสักหน่อยนะพื้นที่แบบนี้อาจจะมีก็ได้ <coughs> ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอ เจ้าเอกหรือว่า นางจันที่นี่ตอนไหนยังไง ผมก็จะไม่ไป บุกรุกหรือว่าก้าวก่ายที่อยู่เขานะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาพักตรงไหน หลังไหนกุฏิหลังไหนยังไงศาลาหลังไหน ก็จะไปนั่งรอที่เดิมก็คือจุดที่ มีพระพุทธรูปนะ เฮ้ยใครวะนะ พี่ใช่ไหม มีคนอยู่แถวนั้นนะ มีคนอยู่ตรงนั้น ได้ยินเสียงด้วย น่าเป็นชาวบ้านหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเจ้าเอกกับ นางจันได้หา เห็ดโคนกันบ้างหรือเปล่านะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหม ไม่กล้าแสดงตัวนะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครกัน แต่เสียงพวกผู้หญิงมากกว่านะ แต่คงไม่ใช่นางจันเพราะว่าเขาพูดภาษามันภาษากะเหรี่ยงมากกว่า เขากำลังแหวกป่าเข้าไปนะเพื่อไปหาเห็ดหรือเปล่า เขาทำอะไรอ่ะ ใครวะ เขาหาเห็ดหรือว่าอะไรกันแน่ทุกคน ไม่ขอยุ่งเลย ไม่ใช่เรื่องของเราพี่พี่ไปดีกว่า มันมืดมากๆมองแทบไม่เห็นแล้วนะ ในกล้องมันปรับแสงให้มันจะสว่างนะแต่ว่าตาเปล่ามองไม่ค่อยเห็นนะ มืดมากๆเลย อากาศครึมๆแบบนี้โอ้โห แย่เลยทุกคน อย่างที่บอกทุกคนบางที ตั้งใจหามากเกินไปก็ไม่เจอทุกคนต้องแบบ เดินไปเรื่อย ถ้าเจอมันก็เจอเองทุกคนบอกเลย เหมือนฝนจะตกหรือเปล่าทุกคน คิดว่าเห็ดโคนสิทุกคน ไม่ใช่นะ พี่ เอฟ ซี ช่วยกันดูนะเพราะผมเจอเห็ดโคนมาทำน้ำพริกปลานิล น้ำพริกเห็ดโคน แต่พื้นที่มันก็น่าขึ้นอยู่ทุกคน หายากหาเย็นเหมือนกัน ยุงก็เยอะ เมื่อก่อนมันหาง่ายกว่านี้รู้สึกนะ เมื่อก่อนผมรู้สึกผมหาเห็ดโคนง่ายกว่านี้เยอะทุกคน เดินไปเจอเดินไปเจอหลังมาหายากขึ้น อย่างที่บอกครับสภาพอากาศมันเปลี่ยนแล้วก็ พื้นที่ต่างๆมัน โดน พื้นที่มันเปลี่ยนไปแต่ละที่ทุกคน ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรนะผมมาเยี่ยมหานางจันมาดูว่า เป็นไงกันบ้างนะ ดูว่านางจันกับองค์เอกเจอกันหรือยังนะ ทักทายกันบ้างยังผมไม่รู้นะ เจ้าเอกกับนางจันเนี่ย ผมจะ ไปที่ ศาลาพระพุทธรูปละ ไปรอที่นั่นดีกว่า ถึงเวลาให้เขามาหาผม เหมือนเห็ดมันขึ้นไม่เต็มที่นะผมว่านะ คนที่หาเก่งบอกเลยว่ามันขึ้นกระจาย มันไม่ขึ้นเป็นหลักเป็นแหล่งแบบเป็นหมู่ใหญ่ๆ ที่ผมมาถึงละศาลาที่มีพระพุทธรูป เป็นจุดศูนย์กลางนะที่ผมจะมารอพวกเขา มีคนมาถวายน้ำส้มนะ โอเค ขอรอตรงนี้แล้วกัน เผื่อมีเห็ดขึ้น
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปแล้วก็ เมื่อครู่ผมก็ทำสมาธิ นั่งสมาธิแป๊บเหมือนกันทุกคนนะแต่ก็ยังไม่มีวี่แววหรือว่าได้ยินเสียงใครออกมาเลย แต่ผมได้ยินเหมือนชาวบ้านตะโกนเรียกกัน ไม่รู้เป็นชาวบ้านหรือว่าอะไรกันกันแน่แต่ว่ารู้สึกเหมือนเป็นชาวบ้านแหละมาหาเห็ดมาหาของป่ากัน นะ ทีนี้ผมก็นั่งรอจนกว่าจะได้เจอนางจันหรือว่า เจ้าเอกนะไม่รู้ว่าพวกเขาได้ทำความรู้จักกันบ้างยังนะ นางจันกับเจ้าเอกอ่ะเพราะว่า มาพักที่นี่ ได้ยินเสียงไหม เสียงอยู่ใกล้นี่เองเหมือนคนมาทางนี้หรือเปล่า เสียงมันมีคนมาทางนี้ทุกคน ผมไม่รู้ว่าเสียงคนทางนี้จริงหรือเปล่า เอ้าพี่พี่ ใครอ่ะ ใครวะ
เจ้า สบายกว่านี้ เอาไปไหม
มัน ท่านผู้นำเปล่า
เดี๋ยวข้าจะไปที่ของเจ้า
เอ้า
ไอ้กวาดนี่
ท่านผู้นำนางจันนี่ ท่านผู้นำ ท่านผู้นำผู้นำพงษ์สวัสดีครับท่านผู้นำ
ว่าไง อืม จะมีอะไรหรือ
อ๋อพอดีผมได้ยินเสียงคนคุยแต่มาเยี่ยมหานางจันเหมือนกันครับท่าน
อืม
แต่ผมไม่คิดว่าจะเจอท่านที่นี่ท่านท่านมาทำอะไรที่นี่ครับท่าน
ข้า มาหานางจันที่นี่
แล้วทำเปล่าครับท่าน
ข้าจะช่วยนางจัน หาที่พักใหม่
อ๋อคือจะ หาที่พักให้นางจันใหม่เหรอครับ
ใช่ ที่ดีกว่านี้และปลอดภัยกว่านี้
แล้ว ก็คือท่านสงสารนางครับท่าน นางจัน แล้วเจ้าคิดว่าไงนางจันหรือว่าเจ้าอยากอยู่ที่นี่หรือเปล่า แล้วเจ้า นางจันเจ้าเจอเจ้าเอกบ้างไหม
ข้าไม่เจอเลย เจ้าเอกออกจาก
ผม ผมไม่รู้ว่า
นี้แล้ว
อ๋อ ท่านผู้นำท่านผู้นำทราบหรือเปล่าพอดีเจ้าเอกผมก็พามาอยู่นี่เหมือนกันครับท่าน
ข้า รู้ ข้ารู้เรื่องนี้แล้ว
พอดีผมสงสารเจ้าเอกก็เลยพามาให้หลบตัวอยู่นี่แล้วก็ให้ปรับพฤติกรรมที่นี่เลยครับท่าน
อืม
ให้เขาแบบสำนึกผิด ในสิ่งที่เคยทำครับท่าน
อืม มานั่งคุยตรงนี้
ผมยืนนี่ก็ได้นะท่านมานานหรือยังครับท่านผมยืนนี่ได้ครับ
ข้ามาได้สักพักแล้ว
อ๋อ ผมได้ยินเสียงคนคุยกันใกล้ๆผมเลยเข้ามาดูอ๋อเป็นท่านผู้นำมาหานางมาคุยกับนางจัน
อืม
ผมก็ดีใจนะครับที่ท่านแบบสงสารนางแล้วก็อยากจะหาที่พักใหม่ให้นาง ผมก็เห็นด้วยแต่ว่าต้องดูว่านางจัน
อืม
จะกล้าหรือเปล่าเพราะว่านางจันมีความหวาดระแวงเรื่องของนางดวงฤดีท่านพอทราบเรื่องของนางดวงฤดีบ้างไหมครับท่าน
พอได้ยินมา องครักษ์ข้า ได้ไปพบเจอมัน มัน ออกอาละวาดนะ และมัน
อืม
ยังมีลูกน้องหรือสมุนอีกมากมาย
อืม ก็คือองครักษ์ท่านไปเจอมาใช่ไหมครับท่าน
ใช่
สู้มันได้ไหมครับท่าน
จัดการมันไม่ได้เลยสู้มันไม่ไหว มันมีฤทธิ์เดชมาก
ผมผมนี่ไม่รู้จะหาวิธีไหนแต่พยายามหาของดีผมมีทั้งเบี้ยแก้ แล้วก็มีทั้งอ่าแก้วคนเหล็กเหล็กไหลเจ็ดสีที่สามารถต่อกรกับมันได้ครับท่าน
อืม
ข้าขอด้วยได้ไหม
เดี๋ยวผมเอามาให้นางจันอันใหม่ได้ไหมพอดีผมของผมมีแค่อันเดียวตอนนี้ผมพกติดตัวมาอันเดียวนางจัน
ข้าอยากได้ป้องกันตัว
นะ ได้นางจันเดี๋ยวผมเอามาให้นะ แต่ผมมันมีน้อยผมพยายามจะ ดูเอามาให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าผมต้องปลุกเสกจากพี่หญิงเพชรด้วยครับนางจัน ท่านผู้นำอ่าจะนั่งคุยกับนางจันต่อก็ได้ผมไม่อ่ารบกวนแล้วครับ ซึ่งผมเองก็ตั้งใจมาเยี่ยมหานางจันเหมือนกันได้เจอแบบนี้ผมก็สบายใจนะครับครับท่าน
อืม
เอาเป็นว่าผมไม่รบกวนท่านต่อแล้วครับท่านตามสบายครับท่าน ผมขอกราบลาท่านนะนางจันถ้าไง ข้าขอกลับก่อน
ข้าขอบใจเจ้า
เจ้าอยู่ได้ใช่ไหมเจ้าสบายดีใช่ไหม
ข้าอยู่ได้
โอเค ไม่เป็นไรครับแม่ข้ายินดีช่วยถ้าไงเจ้าก็คุยกับผู้นำต่อแล้วก็ ข้าขอแค่เจ้าอย่า ทรยศพวกเราอีก นะอย่าหันไปร่วมมือไอ้พวกทำอะไรผิดๆอย่างเช่นนางดวงก็ดีอะนะเข้าใจไหมนางจัน
ข้าเข้าใจ
โอเคเดี๋ยวข้าขอลาก่อนท่านสวัสดีครับท่านท่านสวัสดีครับ
อืมเดินทางปลอดภัย